ไปตามๆ กันครับ หาเบิ่งโต หามีโตขึ้นมานะ ไปดู ไปดู อู้ ไอ้โด อู้ แนมบ่ทันท่านผู้ชมเอ้ย มันลงไปแล้ว ตัวส่ำแขนนี่แหละ แนมบ่ทัน มันลงไปแล้ว ยิงมั่วไปเลย <laughs> เออ นี่ฮะ พลาดไปแบบจ๋าๆ เนาะ พลาดไปผู้ละแต้มครับผม นู่นลุงโลดอยู่พุ้น พลาดคือกันเพิ่นก็ได้ ปลาช่อน แต่ว่าผมพลาดไอ้โดป๊อกอยู่นี่ ไอ้โดใส่แว่นนะ ประมาณใส่ 5 ขีด 5 ขีด ครึ่งโล ครึ่งโล ประมาณนั้นแหละ เห็นมันขึ้นอยู่ มันจิบปุ๊บ มันก็ลอยลงไปช้าๆ นะ ผมก็ซัดนำลงไปเลย <laughs> สงสัยจะเผื่อรัดหนาโพดครับผม โอ้ยเนาะ พี่มันอยู่ช่วงพี่ ผมก็แนมอยู่แต่ช่วงพี่เนาะ รอลุ้นกันครับ รอลุ้นกันไหม โอ้ ท่านผู้ชมไปขึ้นพุ้นพ่อ โอ้ เห็นปลาโดน้อยตัวเดียวครับผม ตัวส่ำแขนนี่แหละ อยู่นี่ ปลาโดครับผม นี่ อยู่นี่นี่ สิมีอยู่ดอก เห็นมันสวบอยู่ครับทางพุ้น มันกัดเหยื่ออยู่ทางพุ้น แต่มันบ่ลอยมาแหม บ่ครับ ส่ำแขนนี่ หึ หม่องนี้เลิกอยู่ครับนี่ กลางนี่เลิกอยู่ แม่นครับ แถวๆ ตอนี่เลิกอยู่ แต่ว่าน้ำขอบนี่บ่เลิกปานใดครับ ย่างได้ประมาณเพียงแอว แถวๆ แม่นครับ แม่น บ่ครับผม มิดเลย ได้ปลาโดน้อยตัวเดียว ส่ำแขนนี่ สิมื้อเจ้ามาแล้ว แม่นครับ ส่ำแขนนี่ ได้อยู่หั่น ซิดเอา ตัวใหญ่มันบ่กัดคือจั่งใดนี่แหละ บ่เห็นเลยเด้ครับ บ่เห็นตัวใหญ่เลย แต่ว่ามื้อวานนี่บ่เขาได้ 3 โลอยู่ทางหน้าพุ้น แม่นครับ เขาใส่เบ็ดลาวบ่ แม่นครับ พุ้นทางหน้าพุ้น ทางต่อพุ้น ได้ 3 โลบ่ เอาปลาดุกใส่ เขาว่า โอ้ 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 แต่ว่ามุดยิงบ่เห็นเลย มุดยิงบ่เห็นมันเด้ แม่นครับ บ่เห็นมันเด้ จักมันไปทางไหน แม่น เข้าป่าเบิด ตีลองเบิ่งครับ แถวๆ นั้น สิมีอยู่ดอก เพราะว่าเห็นมันกัดอยู่ แม่นครับ ทางน่ะ มันกัดอยู่ กัดเหยื่ออยู่ เออ ปะ